บ้านโนนกอกสมัยก่อนนะครับ จะเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปซะส่วนใหญ่จะทำงานนอกพื้นที่นะครับทำงานเหมือนกับว่ารับจ้างรายวันไป ยังไม่มีอาชีพเป็นอาชีพหลักนะครับ พอดีผมมีโอกาสได้มาเป็นผู้นำหมู่บ้าน ก็เลยเริ่มที่จะให้ชาวบ้านประกอบอาชีพ มองว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้นำแล้วเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเห็นที่สุดก็คืออาชีพของชาวบ้าน ปัจจุบันนี้โนนกอกก็เลยมีอาชีพที่มั่นคงให้กับชาวบ้านนะครับ เราทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการทอผ้า เพราะว่าตามที่ตอนเด็กๆที่เห็นเห็นในโทรทัศน์นะครับของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ว่าพระองค์ท่านรวมกลุ่มทอผ้าตรงนั้นขึ้นมา ผมก็เลยอยากจะทำอาชีพทอผ้าให้กับชาวบ้าน เริ่มจากอาชีพทอผ้าก่อน เริ่มจากการทอผ้าแล้วก็ขยายผล ออกไปสู่หมู่บ้านท่องเที่ยว ออกไปสู่กิจกรรมต่างๆนะครับ และทีเนี้ยในเมื่อเราขยายผลไปกิจกรรมต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กำลังคนกำลังคนอยู่ในชุมชนที่เราต้องเพิ่ม ในบางเรื่องนะครับ เราต้องอาศัยเด็กและเยาวชนนะครับในในการขับเคลื่อนกิจกรรมนั้น เช่นการนำเข็มกลัดจากเศษผ้านะครับ การต้อนรับแล้วก็การทำขนม แล้วก็การทอผ้าจะต้องมีเด็กมีส่วนประกอบด้วย จุดเด่นนะครับผ้าทอของอีสานนะครับจะแตกต่างกันก็คือเทคนิคการทอ แล้วก็ขั้นตอนจัดวางลายนั่นก็คืออัตลักษณ์ของชุมชน อัตลักษณ์ของชุมชนก็คือลายผ้าขิด ผ้าขิดจากมอญเก่าโบราณ แล้วก็ผ้ามัดหมี่ ลายมัดหมี่จากผ้าสิ้นโบราณ โนนกอกไม่ได้หนีจากความเป็นตัวเอง ก็คือใช้ลายโบราณ แต่เรามาประยุกต์สีใหม่ มาประยุกต์ลายใหม่ขึ้นมา การจัดวางลายใหม่ การจัดสีใหม่ สีใหม่ก็คือสีจากดอกบัวแดงนะครับ ซึ่งเป็นพืชเป็นพืชอยู่ในชุมชนอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี ตรงนี้ครับก็เลยสร้างอัตลักษณ์ของโนนกอกคือผ้าหมี่ขิดย้อมดอกบัวแดงครับ สิ่งที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กๆคือเนี่ยเสียงกระทบฟืม เสียงทอผ้าแล้วเขาหายไป มันเป็นเสียงที่มีเสน่ห์นะครับเนี่ยเสียงฟืมกระทบกี่ครับมีมีเสน่ห์มากๆแล้วหายไปหายไปจากพื้นที่ ผมว่าผมอยากได้เสียงตรงนี้กลับคืนมาแล้วก็ผมอยากจะเห็นเด็กๆวิ่งในวัด ผมอยากเห็นเด็กๆไปวัดไปเวียนเทียนพ่อแม่พาไปใส่บาตรผมอยากเห็นเด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้ใหญ่ภาพที่เราเห็นติดตาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมอยากดึงกลับคืนมาให้เด็กๆรุ่นรุ่นปัจจุบันได้เห็นภาพที่ผู้ใหญ่บ้านผู้นำของเขาเนี่ยครับเห็นว่าตอนเด็กๆมันภาพสวยงามขนาดไหนแล้วเด็กๆเขาจะจำภาพนั้นจากจำภาพนั้นเสร็จแล้วตรงนั้นแหละครับก็จะมาก่อเกิดคุณธรรม ก่อเกิดอาชีพก่อเกิดการพัฒนาสืบต่อไปครับ ผมอยากให้ผู้นำทุกๆท่านนะครับกลับมามองว่าสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ที่สุดในปัจจุบันนี้คือความมั่นคงและยั่งยืนของในชุมชนไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินความเป็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับด้วยศาสตร์พระราชาเรามองในเรามองสิ่งในชุมชนเรามาพัฒนาแล้วก็เปิดใจรับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ครับ
หนูเกิดที่นี่เป็นคนที่นี่พ่อแม่ทำงานที่กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกค่ะ คือตอนนี้เพิ่งเปิดร้านได้สองเดือนเองค่ะ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ก็รู้สึกขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ที่ว่าให้โอกาสพวกหนูได้มาทำงานที่ร้านกาแฟโนนกอกค่ะ ผู้ใดมาเที่ยวอุดร อย่าลืมเด้อจ้าเด้อมาร้านกาแฟโนนกอก หรือกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า